สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิว เกม Call of Duty ในโหมด BR ครับ ที่ท่านผู้ชมบอกให้ ผมลองเล่นให้ดู กับโทรศัพท์ Infinix Super Hot 10 RAM 6 ROM 128 ว่าจะได้ไหมครับ เพราะว่าท่านผู้ชมบอกว่า อ้าว น่าจะไม่ได้ อันนี้ผมอัดหน้าจอครับเนี่ย แต่เลือกก่อนครับ เลือกอาชีพก่อน เราจะเอาลวดช็อตงัวก็ ไม่เอา ลองดูแยกร่างดีกว่า นะครับ ลองเลยครับ นี่ผมอัดหน้าจอนะครับท่านผู้ชม ใช้ Infinix Super Hot 10 RAM 6 ROM 128 ครั้งที่แล้วผมเล่นในโหมด มัลติครับ แต่มีท่านผู้ชมขอมาบอกว่า ให้ลองเป็น BR นะผมลองให้เลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ วิ่งจริงจริงจริงนะครับ ผมเล่น ไม่เก่งนะครับยกให้ผมเล่น ตายทุกทีเลยครับ ปกติผมจะเล่นในคอม นี่ เพราะเล่นในมือถือผมเล่นไม่เก่ง อาจจะเห็นได้ไม่นาน
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
จึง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  จึงจึง ลอง ในช่วงที่ลองนี่ ก็ลื่นไหลดีครับ ภาพคมชัดครับท่านผู้ชม เห็นแบบ ปรับ frame rate อยู่ประมาณ60กับ60กราฟิกอยู่ multi
We can land here.
ผมลองเล่นหลายรอบแล้วนะครับตอนนี้ผมลืมอัดหน้าจอ เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ก็ลืมไหม อ๋ออัดอยู่ครับอัดอยู่
We can land here.
นี่มาตามเพื่อนนะครับเนี่ย โดดแล้ว จืดแต่จืด ทะเลทะเลทะเลชลาย ตรงไหนดีว่า ฟาร์มเฮาส์ ตรงนี้แหละ ลงหอคอยงาช้างครับหอคอยงาช้าง เดี๋ยวดูของ เดี๋ยว ดูของเสร็จแล้วผมจะพาไปบู๊ ท่านผู้ชม สังเกตดูภาพครับ ผมเล่นในคอมพิวเตอร์มี lag นะครับแต่ว่าเล่นในมือถือเนี้ย Infinix Super Hot 10 เนี่ยแรม 6 ตัวเนี้ยไม่มีสะดุดเลยครับ ย้ำนะครับใช้เน็ต4 เมกนะครับเดือนละ150ของ AIS เนี่ยตอนเนี้ย ความเร็ว4 เมกครับ จืดจืดจืดเก็บของก่อน นี่ไงเก็บ เดี๋ยวจะไปบูครับท่านผู้ชม ภาพคมชัดครับ ผมเล่นไม่ได้มากครับเวียนหน้าครับเนี่ย แต่ผมดูแล้วว่า ชัดเจน
The revived flight will arrive in 1 minute.
นี่ จึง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  มีของแล้วนะครับนี่มีของแล้วไม่เจอคนเลย ของแล้วมีของแล้ว เก็บของดีกว่า เฮ้ยมีใครยิงกันหรือเปล่าเนี่ย อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนโอ้ตันตันทางตันทางตัน นี่ออกมาออกมาเอ้ย ไหนทางไหน
Chip terminal is almost ready.
เหมือนมีใคร เอ้ยเหมือนมีใครเสียงมีคนมา จุ๊บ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  เอ้ยว่ามันแถลงมายิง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 นี่เป็นยังไงเป็นยังไง
Enemy down.
ไงนี่ซ้ำเติมซ้ำเติมผมชอบซ้ำเติมครับผม
Enemy eliminated.
ไม่ชอบซ้ำเติมไม่ชอบซ้ำเติม โอ้โห นี่แม่แยกล่างแยกล่าง แยกล่างแยกล่างอุ้ย
I'm down.
นี่ แม่ตัวนี้ ตายเลย โอ้โหดูเพื่อนดูเพื่อน เพื่อนแหมเพื่อนผมนี่มันสุดยอดอยู่แล้วไม่อยากจะคุยนี่หายตัวนะครับจอมขมังเวทหายตัว ไปแล้ว ภาพคมชัดนี่หายตัวไปแล้วโอ้โห
Teammate has been killed.
นี่เพื่อน ก็เอาเจอคนนี้เก่งจริงเลย
Get the dog tags and help them return to the battle.
เพื่อนคนที่สาม แม่ระดับเทพ แกงเฉยๆครับเนี่ยไม่ได้เอาจริงเท่าไหร่ แต่ว่าเอาเรื่องรีวิวนะครับนี่ภาพที่ ชัดเจนครับ ท่านผู้ชม ถือว่า ใช้ได้เลยครับสำหรับคนที่ถามมาครับท่านผู้ชมที่ถามมาว่าเอ้า Infinix Super Hot 10 เล่นเกมในโหมด BR ได้หรือเปล่า นี่ อันนี้ผมดูเพื่อนแล้วนะครับนี่ เพราะผมเก่งเกินครับ คนแรกเลย เก็บได้แค่หนึ่งรายเอง นี่เพื่อนมาเล่นนะครับ ดูลักษณะท่าทางก็คงจะไม่ไปเก็บแท็กผมแล้ว ก็เห็นผมเก่งเกินไปครับ เนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ภาพด้วยความลื่นไหลนะครับ ผมเล่นไปทีแรกเนี่ย คนเยอะนะครับ เดือดกว่านี้ครับ ผมก็ไม่เอาละ ก็ไม่เก็บแท็กละ ใช้ได้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่ถามมา ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี happy มีความสุข เล่นเกมได้สนุก สวัสดีครับ